จะเอาเพื่อนมาเลี้ยงวันเกิดที่บ้านเอามาได้นะแต่บ้านห้ามเละ
สวัสดีครับสหายโจ๊ก
เจเจ้เหรอไอเฮียมันเอากะหรี่เข้าบ้าน
ไอ้โบ้
ไอ้
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
จะเอาเพื่อนมาเลี้ยงวันเกิดที่บ้านเอามาได้นะแต่บ้านห้ามเละ แล้วก็จำไว้ด้วยฉันไปนอนบ้านไม่ให้คืนเดียวกลับมาพรุ่งนี้เที่ยง แล้วถ้ากลับมาแล้วสภาพบ้านมันไม่เหมือนเดิม มึงตายแน่
คืนเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ชิบหายละไหนว่ากับเที่ยงไง
สวัสดีครับสหายโจ๊ก
มึงมาไหมเนี่ยแวน
เอ้า ก็วันเกิดไงครับปะโถ
เอาก็เมื่อคืนฉลองมาแล้วไง
เฮ้ยนั่งไปโดนอะไรมาวะ มึงลืมไปแล้วเหรอว่าวันเกิดกูเนี่ยคาบเกี่ยวมันเที่ยงคืนไงจำไม่ได้ไง ปะโถมึงอย่าพูดมากเลยไปเอาเบียร์มาดีกว่าคนละขวดกูซื้อกะหรี่ปั๊บมาให้ <laughs> กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บ
เกมไม่ตลอดแล้ว
มันเกมหลายเรื่องนะไอ้เนี่ยเกมแล้วเกมอีก
เหมือนมันอยู่ไม่เป็นอ่ะ
แต่มันก็ยังอยู่ได้เพราะอะไรวะ
เหมือนมันก็รอดมาได้ทุกครั้งเลย
มันรอดมาได้เอาตัวรอดมาได้ทุกเมื่อ
ใช่ไหลอย่างเงี้ย
มันใส่พระอะไรไว้เนี่ยมึงอยากจะดูพระแม่งจริงนะ
Happy Birthday ครับเฮียโจ๊ก
โบ้ มึงมาอยู่ได้ไง
ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเจเจ้เขาให้ผมมาดูพี่กลัวพี่จะทำบ้านเละ สุดท้าย ก็เละจริงๆด้วย
ใครวะสหาย
อันนี้น้องเมียกู
น้องเมีย โอ้โห ศัตรูเลย
เฮ้ยพี่ ผมมาพร้อมเป็นมิตรแต่ทุกอย่างอ่ะมันคิดด้วยราคา
อ้าวแสบมาฉายชีพ
มิจฉาชีพสหาย
แต่เอาจริงยังไงกูก็ไม่จ่ายกูมั่นใจว่ากูเก็บทันก่อนที่พี่สาวมึงจะมา กูเก็บทันอยู่แล้ว
เอา
เร็วช่วยเก็บของ
ฮัลโหลเจเจเหรอ เออ ไอเฮียมันเอากะหรี่เข้าบ้าน
ไอ้โบ้
อะผมเหรอเล่ง ไม่แน่นะ ตอนนี้ผมยังไม่โทร แต่อีกสักพักผมอาจจะโทรก็ได้
ได้โอเคจ่ายมันก็ได้ แต่มันก็ต้องช่วยกูเก็บกันนะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ้าวผมด้วยเหรอ
ใจร่มๆก่อน ไอ้เรื่องเก็บนี่มันแป๊บเดียว
ดูเยอะแยะเลยเนี่ย
จัดกันก่อนเลยดีกว่าคนละขวด
เอาไว้เอาเบียร์มาแต่กูกินหมดขวดมึงต้องช่วยกูนะ
ได้
แน่นะ
แน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่อยู่อ่ะสิเอ้านี่มันเพลงนี่หว่าเล่นอะไรกันเนี่ย
เออนี่มันเพลงเก่าแล้วเคยได้ยินเพลงใหม่ปะไอเพลงเมา
ใช่ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์มาคีล่าสัตว์
ไอ้
อาเจ
เออกูซื้อให้แล้ว
ไอ้แวน ไอ้แวน
โอ้โหแล้วแกเลยคุยกันก็ได้
ไอ้แวน
ผมบอกแล้วว่าผมกินหนักไม่ได้อะพี่อะไม่เชื่อผมให้ผมมากินอะไรอยู่นั่นแหละมากมาย ผมบอกแล้วว่าผมง่วงนอนพี่อะไปเก็บบ้านให้เรียบร้อย ดูแลด้วยนะบ๊ายบายแค่นี้แหละบัดดี
ไปก่อนดีกว่า
ไหนบอกว่ากลับเที่ยงไงคะที่รัก
มึงดูสิกี่โมงแล้ว
เธอนาฬิกาตายว่ะ
เดี๋ยวมึงได้ตายตามนาฬิกา เก็บด้วย
ครับครับขอโทษนะครับเดี๋ยวจะกลับตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน KR88 ด้วยนะคะ